ก็ให้มันไวอะไวขึ้นอะไวตุ้ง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 อะ
ไว้เหมือนลิงอ่ะ
จบ จบ ไป เอ้ย ขาก็ไม่เปลี่ยนขาก็ไม่เปลี่ยนปั๊บ ห้าเอ้ยศอกเข้า เข้าก้าววิ่งมือตกแล้วก้าววิ่ง เตะ สาม เอ้ยเอ้ย เอ๊บ บิดเลยเอ๊บ เฮ้ย ให้มันเงี้ยให้สะบัดตรงนี้เร็ว เออหุยให้สะบัดเลย อุ้ยทีเดียวเดียว โจ้เอ้ยทีเดียวเอ๊ะอุ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเอ๊ะตั้งเดี๋ยวตรงนี้มันจะแรงเลย เร็วเอ๊ะเอาเมื่อกี้แรงเลยเอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเร็ว เอ้ยเอาไปเดียวเอ้ยเอาไปเดียวเอ้ย เอา เห็นไหม พักพอดี